ตึบตึบตึบ อุ้ย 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 ตัวที่สอง ตัวแรกเพิ่งเก็บไปเอง
เนี่ย
เนี่ย หูย ใหญ่จริงครับทุกคน โอ้ มันดิ้นนะเนี่ย มันเอาเงี้ยงจะทิ่มอะเนาะ
แบ่งกันกินคนละครึ่งได้ไหม เดี๋ยวเราให้เธอไก่ชิ้นหนึ่งนะ
อุ้ย ติด เอา เอา โดนด้วยอ่ะ เอา
ไปตกปลากระทิงกับปันปันกันค่ะ เช้าวันนี้ปันก็จะออกหมายแต่เช้าเลยนะคะ เพราะช่วงเนี้ยแดดร้อนมาก ปันตกปลาได้แค่ตอนเช้าครึ่งวันเช้านะคะ พอช่วงบ่ายนี้ไม่ไหว ไมเกรนขึ้น ต้องรีบกลับบ้านเลยนะคะ นี่ก็ประมาณ 8 โมงเช้าตอนเนี้ย พอปันไปถึงก็ตีไป 8 โมงครึ่ง ปันก็จะตกปลาสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ นี่เบ็ดเราก็เตรียมไว้มาแล้วนะ คันไม้ไผ่ของเรา ไส้เดือนปันก็หาไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วนะคะ เราจะได้ออกจากบ้านแต่เช้าไง ดูนะคะ ขณะนี้เวลา 8 โมงคือแดดแรงมากอะ เดี๋ยวยังไงตามไปรับชมกันค่ะว่าวันนี้หมายที่ปันจะไปเนี่ยจะมีตัวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเฝ้าบ้าน ทุกคนค่ะ ปันตกปลาอยู่ดีๆ แล้วน้องหมามาหาปันนะคะ น้องเป็นเด็กเลี้ยงวัว แต่เจ้าของอะยังไม่มานะคะ น้องก็เป็นเด็กมาเฝ้าเขื่อนด้วย แล้วก็เลี้ยงวัวด้วย จ๊กเกอ
เป็นเจ้าถิ่นใช่ไหม
มันก็มีข้าวเหนียวไก่มา มันจะให้น้องนะคะ เผื่อเจ้าถิ่นจะให้เราตกปลาแล้วปลาเข้า ขอจับไข่หน่อยค่ะ เมื่อกี้แอบเห็นไข่เธอ เธอไม่มีไข่ค่ะ หืม เนี่ยน้องไม่มีไข่เนี่ยคืออะไร
ทำไมมันแฟบอะ เออ มันแฟบได้ไงอะ ฮะ
ไข่หายไปไหนคะลูก ไม่มีไข่จริงๆ นะ
เออ เขาไม่มีตั้งแต่เกิดหรือว่าไงอะ
ไม่รู้ ถามไปก็ไม่ตอบ หยิ่งด้วย มา วันนี้เรามีข้าวเหนียวไก่มาให้เธอด้วยนะ
ต้องถาม FC นะ ถ้า FC ท่านไหนรู้ก็อธิบายได้นะครับ ว่าทำไม
ไม่มีไข่
เป็นแต่เกิดหรือว่าเป็นวิธีการตอน
ทำหมันหรือเปล่า
การหมันหรือการทำหมันหรือยังไงหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เขาไปวุ่นวายตอนติดสัตว์อะเนาะ
แบ่งกันกินคนละครึ่งได้ไหม เดี๋ยวเราให้เธอไก่ชิ้นหนึ่งนะ เราให้เธอกินไก่ชิ้นหนึ่งนะคะ
ใจเย็น ใจเย็น
ค่อยๆ อย่าเพิ่ง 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 อย่าเพิ่ง
เอา รอก่อน รอก่อน ใจเย็น
อ่ะ อันนี้ใส่ถุงไป
อันนี้ใส่ถุง
ปันก็กะว่าจะมาตกปลาแค่ครึ่งวันนะคะ ก็เลยไม่ได้เอาของกินมาเยอะ ปกติจะพกของกินมาเยอะตลอดเลย เธอต้องค่อยๆกินข้าวเหนียวเนี่ยมันติดเพดานได้นะ เธอรู้ไหม ค่อยๆกินลูกค่อยๆกินค่ะ
ค่อยๆกิน กินเสร็จ ให้
ให้ปลาเข้าด้วยนะเอ้าอุ้ยไม่กินกระดูกไม่กินลูก
เออ ฉีกฉีกฉีกเอา เรามีแค่นี้นะ แบ่งกันคนละครึ่งนะ
ไปส่วนเราก็จะไปตกปลาต่อแล้ว เพราะตอนนี้ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย <laughs>
ไป โอเค เรา นี่แล้ว เส้นคล่องให้เจ้าถิ่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวมารอชมกันต่อครับปลาจะเข้าหรือเปล่า ชื่ออะไรอะ มาดาม ใช่เปล่า มาดามอะ มาดามเปล่า มาแล้ว
ตัวแรกมาแล้ว แต่คือปลาอะไรไม่รู้นะคะ
ปลาขาวเหรอ เอ้ยเอ้ยคันนู้นขยับ
แต่ปันจะปล่อยไปก่อนนะ หรือว่าเก็บไว้เป็นตัวประกันดี
เก็บไว้เป็นตัวประกันก่อน
นึกว่าปลากระทิง
นุกก็ต่อนะ จะจมแล้ว ปลาตัวเล็กปลาไม่รู้ ไม่โดน
อุ้ย
อุ้ย อู้ อู้ มาแล้ว ตอดใกล้ๆเลย เฮ้ย ในที่สุดก็มาแล้วครับ เอามา
มาแล้วตัวใหญ่ด้วย เนี่ยทุกคน
อุ้ย ปลากระทิงอะ ตัวใหญ่ด้วย กินไม่ลึกนะ
อุ้ย
กินไม่ลึก กินไม่ลึก กินไม่ลึก
ไม่ลึก
เออ ดูที่มันจะดิ้นระวังจะหลุด มันจะหลุดแล้ว เราวิ่งร้อง พอมันดูดตึ๊บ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 ใกล้ๆเองนะครับ แต่แรกนึกว่าปลาตัวเล็ก เนาะ อ๋อ อีกคันแล้ว ต่อใกล้ๆนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ตัวที่สอง ตัวแรกเพิ่งเก็บไปเอง เอาใส่สวิง ใส่สวิง อุ้ย ตัวที่สองมาแล้วครับ
ทุกคนดูนะปันเพิ่งจะเก็บแล้วก็ยังไม่ได้เกี่ยวไส้เดือนเฟี้ยงใหม่เลยนะ
แต่มันก็ตอดเลย
ใช่ค่ะ ประเด็นก็คือว่าตัวนี้กินลึกไหมเอ่ย
ไซส์เท่ากันไหม
ไซส์ใหญ่ค่ะ
กินไม่ลึกนะใช่ไหม
เธอต้องซูมกล้องใกล้ๆให้เห็นว่ามันใหญ่นะ
อ่าใช่ใช่ใช่ไหนใหญ่ไหน
มันใหญ่จริงๆ <laughs> เธอต้องซูมเข้ามาเลย เนี่ย
เนี่ยหูยใหญ่จริงครับทุกคน โอ้มันดิ้นนะเนี่ยมันเอาเงี้ยงจะทิ่มเนาะ โอ้ยจับจับเออ
ต้องจับตรงหัวแล้วก็จับแน่นๆแบบนี้
เออเออนั่นแหละมันจะได้ไม่ดิ้นดูดิ
เอ๊ะนั่นไงขี้ไฟปันเลย
เห็นไหมมันจะทิ่มมันจะทิ่มไปละ
โห
ตัวไซส์เท่ากันเลยไหม
ใช่ค่ะ
ดีนะมันกินไม่ลึกอ่ะ
จับแน่นๆนะทุกคน แต่ปันก็บอกว่าจับแน่นๆนะแล้วปันบอกใครอะ
จับเน้นๆนะทุกคน ทุกคนที่ดูอยู่ต้องใส่มีปลากระทิงอยู่ในตัวใช่ไหม <laughs> ฮะให้จับแน่นๆนะ
ก็ เป็นการสอนไงใช่ไหม
โอเค จับหัวไม่ได้มันจะม้วนมาทิ่มนะงั้นจับกลางตัวมันจะได้จะต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับไม่งั้นมันลื่น
อืม
โอเคเฮ้ยหรือว่า น้องหมามาให้โชคเปล่าเจ้าถิ่นอะ เจ้าถิ่นมาแป๊บเดียวได้ปลาต่อเลยนะ เออ เดี๋ยวเราชมใหม่ครับมันจะมาอีกเปล่า เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คันนี้ตกคันนี้ตก ว้า ย
อุ้ยอุ้ย
ตกเลย
รูดเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับตัวมัน
แต่ไม่เป็นไรตัวเล็ก
ใช่มันยังเล็กอยู่แต่ก็ตอดไหวแป๊บเดียวเองเนาะ
อืม ปันก็ใช้ผู้หินเนี่ยโยนให้ปลาได้ยินอ่ะ เนี่ย
แล้วก็ปล่อยไว้ไปพักหนึ่ง พอมันเกิดเสียงพอมันจะมาสงสัยนะครับ
อ่ะเป็นเพราะว่าตัวเมื่อกี้อยู่ใกล้ด้วย
ใช่อาจจะอยู่ใกล้แป๊บเดียวมันเลยมา ตึบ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
มาครับนึกว่าปลากระทิง
ปลานิน
เออปลานิลนี่เอง
ปลานินก็มา แต่ไซส์แบบใช้ได้นะคะทุกคนปันก็เอาไปเลย
ใสสวยอยู่ มาแล้วมาแล้วผู้ให้โชคเรา อยู่ข้างหลังนู่น
เด็กไม่มีไข่
เดินตามเรามาแล้ว
เขาเห็นข้าวเหนียวไก่เหลืออยู่ครึ่งนึงไง เผลอๆต้องให้น้องแล้วมั้ง
อุ้ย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  โบ๊ะอุ้ย เอาไหมเอาไหม อุ้ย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  พาไปน้ำลึกด้วยอ่ะ เอา ปลาอะไร เดี๋ยวต้องรอให้มันลากไปไกลๆกว่านี้หน่อย
เหรอ
เออ ให้มันลากใหม่แล้วก็ยาวๆไปเลย
มัน
ต่อแล้วครับต่อแล้ว
อ๋อเงียบเลย
ยังต่ออยู่เอาเห็นไหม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 
เออ
โดนตัวใช่ไหม มีตัว
ก่อนหน้านี้โดนตะพาไปติด อุ้ยยังอยู่นั่นน่ะ
ปล่อย เออปล่อยให้มันคลายๆ เออแล้วก็ดึงกลับดิ มีตัวนะ นะ
ของขึ้นเลยนะ
เออ ปลาอะไรกระทิงหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
เออนะ <laughs> ดึงกลับอะ มีสู้ด้วย ค่อยๆดึงกลับไปมามันบิดตัวแน่เลยที่ว่าเราดึงส่วนกลับ เนาะ ต้องใส่ต้องถึงมือ
ไม่เชื่อ
ต้องใส่ต้องถึงมือตากล้องนะคะ
แน่นอนจ้ารอเลยค่ะ
<laughs> เอาแล้ว อุ๊ย จับไปให้ อุ้ย
ได้ไหม
ได้อยู่ ของ
ปลาดำ
ยังไม่ได้ปลดเลยนะฮะ
ของที่ติดยังไม่ได้ลงไปเอาเลยนะคะแต่ตรงนี้ปันเห็นมันตอดไง คันนู้นก็เหมือนตอด เฮ้ย
อ่ะปันก็แก้ตัวนี้ก่อน
โอเคโอเค ตากล้องลงไปแก้ให้ละ ตากล้องลงไปแก้ให้แล้วนะคะก็ได้ปลาหมอตะกาบมาตอนแรกปันก็นึกว่าจะเป็นปลากระทิงมันไปติดตะขาบตรงนี้พอดีตะขาบเก่านะคะ เดี๋ยวปล่อยปันก็จะปล่อยตัวนี้ไปนะเพราะตัวเล็กอยู่
อู้ มาอีกแล้ว
ไส้ใหญ่
โอ้ยไซส์ใหญ่จริงตัวเนี้ย
เธอต้องซูมกล้องอีกแล้วนะซูมใกล้ๆ
ซูมเลยซูมใกล้ๆเลยเนี่ยอ่ะ มันบอกให้ซูมนะครับ
ลงไปแก้แล้วปลามาเลยเหรอ
ใช่ปลาได้ยินเสียงบอกเมื่อกี้กำลังบอกอยู่ว่าเดี๋ยวปลามาแน่ๆผมลงน้ำไปแก้ให้ปันๆอ่ะแต่พอดี กำลังแต่งตัวอยู่เลยแล้วปลามันก็กินแล้วไง ก็เลยไม่ได้เห็นตอนที่มันปันวัดปลาเลยนะฮะ เดี๋ยวเราดูใหม่เดี๋ยวมาอีกเนี่ย ไปไกลขึ้นแล้ว อุ้ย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  ไอหมอตะกับอีกแล้ว ค่อยๆลากตื้บตื้บตื้บลงไป
ตัวเล็กอยู่ก็ปล่อยเหมือนเดิมแล้วทุกคน
<laughs> ไซส์เท่าเมื่อกี้นะตัวเดิมเปล่า
น่าจะไม่ใช่ถ้าตัวเดิมไม่มีแผลไปโตใหม่ลูก
โอ้มาสองตัวแล้วนะครับตัวเท่ากันเลย ดูนะครับ สบายเลยอ่ะเจ้าถิ่นอ่ะ เหมือนกางร่มให้เขาอ่ะ เนี่ย หลบอยู่ในร่มสบายเลย กางร่มให้เจ้าถิ่นนะครับเขามานั่งให้กำลังใจ
เป็นอะไรจับใคร
มีร้องด้วย เฮ้ยมันลากเข้าไปกินในรูเปล่าอุ้ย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 ตัวนี้จะนี่ลากครับ
ไอ้ปลากระทิงแซ่แบ๊กับมึง
อุ้ย ติด เอาโดนด้วยอ่ะ เอา
อ๋อ ป้าได้ปลากระทิงเหรอ อ๋อดูอ่ะ ดูพอดี
ปลาเขาได้ปลากระทิงสองตัวฮะ
ตัวเล็กเมื่อกี้ก็หลุดไปในสวไม่ใช่
ได้ตัวใหญ่ไหมตัวนั้นอ่ะ
ของป้าได้ก็ตัวไม่ใหญ่ค่ะ ได้ปลากระทิงเหมือนกัน นี่ของปันก็ไม่ใหญ่
อุ้ยจะหลุดแล้ว
เห็นปะมันจะหลุดแล้ว
นี่จะหลุดอยู่แล้วโชว์ไปโชว์มาไม่ใช่หลุดเพลาะ
ก่อนหน้านี้ตัวไซส์นี้ก็หลุดไป2ตัวแล้ว
จบเลย
แล้วสวบก็มันขาดไงสวบมันมีรูแล้วมันก็หนีไปเลยแล้วปันก็ต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้
อืม ใช่ ปากมันแหลมอยู่แล้วไงมันมุดง่ายเลย
แล้วปันก็เลยต้องผูกไว้
ป้าเขาย้ายมาตรงนี้แล้วครับ เนี่ย เขาได้2ตัวแล้วมันไม่กินละ อะไร เฮ้ยลากเขาลากเขาลากเขา อุ้ย หลุดเหรอ
จะหลุดแล้วแกดิ
อ๋อ
ปะโถ
เอ้ยนี่มันนี่ ไป แกให้ ไป โอ้วุ่นวายจังวะ เอา
จะหลุดก็ตอนนี้เลยนะ
เออ
นี่ทุกคนได้อีกตัวแล้ว ถ้าเป็นปลากระทิงจริงๆอะมันกินง่ายนะ
ใช่
เดี๋ยวต้องรีบแก้เดี๋ยวมันจะตาย
ไม่ลึกด้วยนะ
ไม่ค่อยลึกไม่ค่อยลึกดีแล้ว
โอเค ใช้ได้ใช้ได้ สักทีเธอ
ได้สักทีเถอะ
อุ้ย ดวงมันจะไม่ได้ตัวเนี้ย เพราะหลายรอบแล้วดึงก็ไม่โดน
กินหลายรอบมากดึงไม่โดนดึงไม่โดน
พอดึงโดนก็
วิว
หลุด โอเคโอเครอด
อือ
โอ้เอ้ยจนได้เฮ้ยเฮ้ยคันนี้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  เขาจะไปปิมกัน อุ้ย
อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ย รอตั้งนานปิมปิมแล้วกินลึกแน่เลย
จริงด้วยใช่
ใช่ไหม พอมันปิมแหละมันปิมนานมากเลยปึ๊บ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 
เพราะว่าเราไม่กล้าดึงกลัวดึงแล้วจะหลุด
ใช่
ตากล้องจัดการ
เฮ้ยเดี๋ยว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  ต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว อ้าวพอหันปุ๊บเงียบปั๊บเลย อู้อู้อู้ อ๋อ ไม่ใช่ปลากระทิง
จะเป็นปลานิล
มันคือปลานิล
นี่อ้วนตึ๊บเลยแต่ปันไม่เอาแล้วนะวันนี้เอาแค่ปลานิลก็พอ
เอ้ยเอาแค่ปลากระทิง
อ๋อใช่ <laughs> เมื่อเช้าปันก็ได้ปลานิลไซส์นี้ตัวหนึ่งนะคะปล่อยให้ ไปโต ก่อน ไม่ต้องมากินแล้วนะ เมื่อเช้าได้ตัวหนึ่งปันก็ปล่อยไปแล้ว นึกว่าปลากระทิง
วันนี้เป้าหมายหลักคือปลากระทิง
กระทิงใช่
เอ้ยนี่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  เผลอ
มองอยู่ก็ว่าเหมือนมันต่อนะ
เออเออเออนี่ไงปลาบูจริงๆ
โอ้ปลาบูน้อย มากินไปเป้าดีนะไม่ลึก
ปลาบูจริงๆ
วันนี้ก็ได้ปลาบูอีกแล้วนะแต่ปันจะปล่อยไปก่อนนะคะปันไม่เอาปลาบูเพราะว่าตัวเล็กอยู่ ไปโตใหม่นะ ไปโตไม่ต้องมากินเบ็ด